ครับกลับมาช่วงที่2ของ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวนะครับช่วงนี้จะพาไปชมบรรยากาศ
ค่ะ
หลากหลายภาคส่วนนะครับก็จัดกิจกรรมต้อนรับวันแม่กันอย่างคึกคัก
ใช่แล้วมีหลากหลายไอเดียด้วยนะ
เออ เออ
วันนี้นี่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่เขาจัดนะพี่เจี๊ยบขำอะไรอีกแล้ว
อ่ะ <laughs> จะบอกว่าปรับตัวปรับสายตาลำบาก <laughs> ตกลงระแวงว่า
ทำไมคะนี่คลอดลูกออกมาแล้วไง
ตกลงนี่ไปเอาออกมาแล้วใช่ไหม
มาใครเขาเอาออกกันนี่เขาเกิดมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงเขาไว้นะพี่เจี๊ยบอะค่ะอยากได้ให้ทำก็ไม่ยอมทำเองดูดิ
อ๋อนึกว่า นึก ให้ทำหรือว่าให้อะไร
พี่เจี๊ยบเนี่ยอยากมีลูกก็ไม่ยอมไปทำเองมาให้ชูแต่งนี้
อ๋อ อ๋อนี่ต้องบอกว่าแป๊บเดียวนี่
คลอดเหมือนเดิม
คลอดเรียบร้อยกลับมาสวยปิ๊งเหมือนเดิมแล้วนะครับแม่
ค่ะ <laughs>
<laughs> อ่ะ
ไปดูกิจกรรมวันแม่ดีกว่า
อากาศมาฝากกันนะครับที่สงขลานี่เขาบอกว่านายพีระตันติเสรณีนะครับนายกเทศมนตรีนครสงขลาร่วมกับข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะครับนักเรียนนักศึกษาเก็บขยะตามแนวชายหาดสิมิลานะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เห็นถึงความสำคัญของชายหาดนะครับทำให้ชายหาดสงขลาปราศจากขยะมูลฝอยและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยก็ถือโอกาสวันแม่
นี่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าฤกษ์ดีนะครับ
ทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆเราไม่ต้องไปเริ่มจากไกลตัวก็ได้นะคะเริ่มจากที่บ้านเราเองเนี่ยแหละช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นอกจากจะเป็นการทดแทนพระคุณแล้วยังเป็นการสร้างความสามัคคีกับพ่อแม่ด้วยนะ
จัดกิจกรรม ครับ ครับวันแม่นี้เราพาแม่ไปแฮงเอาท์ดีไหม
โอ้ย
ไม่ได้
แรงอะค่ะแม่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่กระดูกกระเดี่ยวหลุดทำไงเนี่ย
ก็เผื่อแม่อยากจะวัยรุ่นบ้าง
อ๋อ
นานๆทีอะไรเงี้ย
ไม่แม่ชูนี่เลย แดน fever เมื่อก่อนนี่
<laughs> โอ้โหตายแล้ว
ไม่ใช่เนาะแม่ก็เก่าแก่แล้วเขาก็ไปนวดจากนวดจากแผนโบราณอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ ก็ลองดูเอา เข้าวัดทำบุญก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องในช่วงของ
ครับ